จักรพรรดิเวสปาเซียนได้คืนดินแดนอันเขียวชอุ่มใกล้ใจกลางเมืองเพื่อเป็นของขวัญให้กับชาวโรมัน และได้วางแผนก่อสร้างอัฒจันทร์ขนาดใหญ่ให้ประชาชนสามารถเพลิดเพลินกับกิจกรรมความบันเทิงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอัฒจันทร์แห่งนี้ ทั้งยังเป็นการแสดงถึงสัญลักษณ์แห่งอำนาจของตน ในฐานะจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมัน ซึ่งแต่เดิมพื้นที่แห่งนี้จักรพรรดิเนโรได้ยึดเอามาเป็นอาณาเขตส่วนตัว และสร้างพระราชวังขนาดมหึมาไว้สำหรับตนเอง ภายหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่กรุงโรมในปีคริสต์ศักราชที่ 64 ซึ่งเชื่อกันว่าจักรพรรดิเนโรเป็นผู้สั่งการให้วางเพลิง เพื่อเคลียร์พื้นที่สำหรับสร้างพระราชวังทองคำแห่งใหม่ให้กับตนเอง เชื่อกันว่าชื่ออัฒจันทร์โคลอสเซียมนั้นได้มาจากชื่อ Colossus of Nero ซึ่งเป็นรูปสลักทองสำริดขนาดมหึมาสูง 30 เมตร ของจักรพรรดิเนโรที่ได้สร้างเอาไว้ในพื้นที่นี้ โดยคำว่าโคลอสเซียมมีที่มาจากคำว่าโคลอสซัสจากมหาเทวรูปแห่งเกาะโรสแห่งกรีซที่ได้กลายมาเป็นรากศัพท์ของคำที่มีความหมายว่า ยักษ์ใหญ่ หรือมหึมา